สวัสดีครับคุณครู
ก่อนอื่นก็เช็คชื่อก่อนนะคะชัยสิทธิ์
มาครับ
ตรีเพชร
มาครับ
สถาพร
มาครับ
อาทิตย์
มาครับ
นา
มาครับ
สุจิตรา อารยา ค่ะวันนี้ครูแค่มาสั่งงานนะคะ ให้นักเรียนนะคะ มีชิ้นงานของตัวเอง ทำ mind map นะคะเกี่ยวกับคณิตศาสตร์เลือกอะไรก็ได้ หนึ่งเรื่อง ค่ะ
ครับส่งวันไหนครับ
พรุ่งนี้ค่ะตอนเย็น
ส่งพรุ่งนี้เลยเหรอคะ
ค่ะ โอเคนะคะงั้นพอแค่นี้ค่ะนักเรียน
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
ขอบคุณครับ
พวกแกเราว่าต้องรีบทำงานให้เสร็จทันพรุ่งนี้แล้วแหละ
แล้วเราจะไปซื้อของมาจากไหนอ่ะบ้านเราอยู่ใกล้ร้านค้าบ้างเราฝากซื้อไหม
ฝากมาซื้อก็ได้นะบ้านเราได้
เราฝากซื้อด้วยดิ
โอเคงั้นพรุ่งนี้เดี๋ยวเราเอามาให้นะ อยู่ไหนอ่ะ
เอาอะไรดีคะน้องถามพี่ได้นะ
มีปากกาเมจิกไหมครับ
อ๋อมี เป็นแพ็คห้าสิบบาทค่ะ
เอาแพ็คหนึ่งครับ เฮ้ยมีใครฝากเราซื้อสี
เราก็ฝากซื้อนะแกซื้อมาเท่าไหร่อ่ะ
เราซื้อมาร้อยยี่สิบ
เฮ้ยจริงดิ
ใช่
เฮ้ยทำไมมันแพงจังวะ
ทุกวันนี้เศรษฐกิจไม่ดีอะอะไรอะไรก็แพง
เฮ้ยมันมึงว่าของที่ไออาร์มันมาขายให้เรามันแพงเกินไปไหมวะ งั้นกูว่าเราไปบอกครูมันดีไหมปล่อยไว้อย่างนี้ไม่ดีแน่
ครูครับ งั้นเราไปขายต่อในราคาที่แพงดีกว่าช่วงนี้ยิ่งมีตังค์อยู่เลย
งั้นเธอไปเรียกชัยสิทธิ์มา
ได้ครับคุณครู
เข้ามา ชัยสิทธิ์เธอมานี่สิ
อะไรเหรอครับครู
เธอใช่ไหมที่เป็นคนไปซื้อของมาขายต่อให้เพื่อน
ใช่ครับ
ครูรู้เรื่องหมดแล้วนะ เธอรู้ไหม เธอทำแบบนี้มันไม่ดี
รู้ครับแต่ผมมีตังค์จริงครู
รู้แต่เธอก็ไม่ควรทำแบบนี้ เธอรู้ไหมว่าคนอื่นลำบากกว่าเธอ เธอไม่ทำแบบนี้เลย ครูว่าเธอควรไปขอโทษเพื่อนๆดีกว่านะ สารภาพผิดกับเพื่อนนำเงินที่เหลือไปคืนเพื่อนด้วย
ครับครูต่อไปผมจะไม่ทำแบบนี้อีกขอโทษครับ เฮ้ยพวกแก คือเรามีอะไรจะบอก
อะไร
คือเราขายของเกินราคาให้พวกแกไป คือเราขอโทษนะ
แกขายของให้พวกเราเกินราคาเหรอ พวกแก
จริงดิ
เฮ้ยไม่น่าเชื่อเลยอ่ะอามทำแบบนี้ทำไมวะ
แต่ขอโทษจริงเลยไม่ได้ตังค์เธอเลย
แต่ไม่เป็นไรหรอกนะ เราเข้าใจว่าที่แกทำไปอ่ะเพราะอะไร เพราะว่าแกเก็บตังค์นี้ไว้ใช้เถอะ
เออไม่เป็นไรหรอกพวกเราก็เข้าใจใช่ไหมเพื่อน
พวกเราเข้าใจ ใช่
ขอบใจพวกแกมาก ใจพวกแกแล้วเลยใจนะ